สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เฉลิมอุบลคนน้องมดแดง จะพาเพื่อนๆไปชมตู้เย็นข้างบ้านความสุขที่เราปลูกได้นะครับเพื่อนๆจะพาไปดูว่าในตู้เย็นของผมมีอะไรบ้างนะครับนะครับ เราไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับนะครับ ตู้เย็นผม ตู้เย็นตัวนี้อยู่ข้างๆกำแพงนี่เองนะครับ แทนแทนแทนนะครับ ตู้เย็นที่ไม่มีประตูนะครับ ไม่ต้องมีประตูปิดนะครับ นี่คือตู้เย็นข้างบ้านนะครับ ความสุขที่เราปลูกได้จริงๆนะครับ นี่คือ ในตู้เย็นผมนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ ผักกวางตุ้งนะครับ กำลังโตเลยนะครับกำลัง หลังจากรดน้ำไปเมื่อเช้านะครับ ดินยังเปียกๆอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่ง่ายนะครับ มีฝุ่นขี้วัวด้วยนะครับ นี่กำลังโตกำลังอ่อนๆอยู่นะครับ สักแป๊บหนึ่งก็น่า ไม่กี่ สัปดาห์ก็น่าจะสามารถ เริ่มทยอย เอาไปผัดนะครับเอาไปลวก เอาไปนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับทำกับข้าวนะครับ ยังสดเสมอนะครับ อยากกินเมื่อไร ก็เอาไปกินได้นะครับ นี่ ปลูกเป็นแถวนะครับ ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ โอ้ นี่ ไม่มีแมลงมารบกวนนะครับ ไม่ต้องใช้สาร เคมีไม่ต้องใช้ยา ฉีดนะครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กินแบบสบายใจ นะครับ นี่ถัดมานิดนึง ไม่มีผักอย่างเดียวนะครับผักที่สอง นี่ง่ายผักกาดขาวครับ นี่ ไม่มีแมลงรบกวนไม่มีหนอนนะครับไม่มีเพลี้ยนะครับ ขนาดนี้ก็สามารถ เอาไปทานได้บ้างแล้วนะครับ นี่ครับนี่ ถ้าจะให้โตอีกนิดนึงก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับอันนี้ปลูกใกล้ๆกันผักกาดขาวนะครับ ผักที่ชอบเอาไปทานกับส้มตำก็ได้ นะครับ แล้วแต่นะครับ กรอบหวานอร่อยนะครับ สดๆนะครับจากแปลงผักเลยครับ ถัดมา โอ้โห ผักที่ผมชอบเลยอีกผักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผักกาดหินครับ นี่โตขึ้นนะครับโตขึ้นเยอะแล้ว มีช่วงหนึ่งนะครับ มีเพลี้ยมา แต่ผมก็ไม่ได้ ใช้ยา มาฉีดอะไรนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยก็หายไปนะครับ ปกติเพลี้ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีนะครับ หนีไปหมดแล้ว ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ไล่อะไรนะครับหนีไปเองนะครับ ตู้เย็นผมก็เลยปลอดสารพิษจริงๆนะครับ สบายใจนี่ครับโอ้โห ผักกาดหินนะครับ นู่นนู่นต้นใหญ่มากเลยต้นนั้นอ่ะ แค่นี้ก็กินไม่ไหวครับเพื่อนๆกินไม่หวาดไม่ไหวแล้ว นะครับกินไม่ทัน <laughs> ไม่รู้จะกินผักอะไรบ้างตู้เย็นตู้นี้ นะครับ อ้าวถัดมาอีกนิดนึง นี่ง่ายรุ่นต่อไป นี่รุ่นเล็กๆกำลังโตขึ้นมานะครับ ที่เห็นนี่คือผักคะน้านะครับ ผักคะน้านะครับ มีสักเป็นน้าครับตัวนี้ <laughs> อันนี้ต้นใหญ่เด็ดไปกินบ้างแล้วครับตัดไปกินแล้ว นู่นดูใบเลยครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ กำลังโตสวย โอ้โหเมนูอะไรดีครับเพื่อนๆอืมคะน้าเมนูผัดคะน้าก็ได้ อืมคะน้าหมูมะนาวก็ได้โอ้โห นี่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห นี่ครับ มีรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็ก พร้อมที่จะโตแทนขึ้นมานะครับ ครับพาเพื่อนมาชมตู้เย็นข้างบ้านครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ ตู้เย็นข้างบ้านความสุขที่เราปลูกได้นะครับ ประหยัดนะครับและก็ ผัก สดเสมอนะครับสามารถที่เราจะทานได้ตลอดนะครับเพื่อนๆครับอยากทานเมื่อไหร่ก็ มา เก็บไปรับประทานได้เลยนะครับปลอดภัยปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่วันหนึ่งก็ ลดน้ำนะครับ เช้านะครับ แต่ช่วงนี้หน้าหนาวก็อาจจะเย็นนะครับเพราะลมทำให้ ดินแห้งนะครับก็ลดน้ำจะ ผมก็แค่ใช้ สายยางฉีดเบาๆนะครับ นะครับต้นยังเล็กอยู่ก็เบาๆนะครับ ก็แค่นี้ ก็เป็นความสุขนะครับความสุขที่เราได้ดูแลผัก ให้เจริญเติบโตนะครับเห็นการเจริญเติบโตของเขาก็ดูเช้าดูเย็นก็มีความสุข นะครับเป็นการพักผ่อนงานอดิเรกนะครับ หลังจากเลิกงานมาเราก็ หรือก่อนไปทำงานเราก็ดูเช้าดูเย็นนะครับ แล้วก็เก็บไปรับประทานบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายของเรายุคนี้นะครับ อยู่บ้านนะครับ อ่า ก็ปลูกผักเป็นตู้เย็นไว้ข้างบ้าน เป็นความสุขที่เราปลูกได้ด้วยตัวเอง นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ติดตามรับชมคลิปต่อไป จะนำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเฉลิมบนคนดำแดงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ